ครับสวัสดีนะครับ มาตะเวนหมายห้วยกัน ห้วยนี้ไม่ได้เข้ามาหลายเดือนนะตั้งแต่ก่อนที่เขาเกี่ยวข้าวนะฮะ ข้างหน้ามีลูกปลา มีลูกปลาขึ้น เผื่อมีปลาล่าเหยื่อมา ดักกินลูกปลานะครับ เดี๋ยวลองตีกันดู น่าเป็นพวกกระสูบนะที่วิ่งว่ายวนอยู่ กัดครับ กัด กัดครับกัด ไม้เดียวเลยครับ เอาขึ้นฝั่งก่อน โอเค นี่เลยครับ พุ่งมาจาก ด้านข้างตลิ่งนะ ผมตีข้ามฟากไปนะครับหนึ่งไม้ กะจะลองเช็คดู นะฮะอย่างที่บอกเลย เบ็ดเดี่ยวเนี่ยข้อดีของเบ็ดเดี่ยวนะก็จะเข้านะฮะ ด้านข้างแก้มนะครับกะโหลกแล้วเบ้าตานะ3 จุดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสายเราหย่อนเนี่ยไม่ค่อยจะหลุดนะฮะ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ จะตามหากันต่อครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะ เมื่อกี้มันกัดตั้งแต่มุมฝั่งด้านนู้นนะครับบางทีอาจจะไม่เห็นภาพตอนกัดนะฮะ ครับผมฝากช่องด้วยครับขอบคุณครับ